สบายดีพี่น้องสบายดีซี่ที่หักแพงสุขุสุคนสมองสุวรรณ สบายดี ยามสวยๆพี่น้องเนาะพี่พันธุ์ไป พบกันกับซองน้องมินี่คือเก่าคือเดิมเด้อพี่น้องเอ้ย ไหนเถอะเนาะ ห้องเนาะฮะ
เก็บมันบ่เฮ็ด
เอ้า เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เห็นบ่ <laughs> เห็นอยู่ โอ้ยพี่น้องเอ้ยหลอดหัวหลอดหน้า หลานสาวพี่น้องเอ้ยน้องเจนนี่ โทรบอกระเบา ให้มาเก็บเห็ดว่าสั่น ฮะ
เก็บเปิ้ลเรื่องน้อยมันใหญ่เข้ามาเก็บนะ
อ้าจ้ะสบายดีสบายดี
สบายดีพี่น้องมาเด้อมาเด้อบ๊ายบายนะ
น่าใช้เดี๋ยวนี้นะ
ดีนะนี่นี่นี่ มาเด้อ๊
ปี บพี่น้องเอ้ยร้านได้เต็มกระตาเลย
จ้า
อืม
เหยียบ
ซุปเปอร์ ซุปเปอร์มักดก เอาคือมางามแท้อันนี้
โอ้
คอยเด้อโน่คอยเด้อ
เอ๊ะมาเบิ่งเขาโป๊ก
อืมบกไว้อีก
ข้างหลัง
มึงมึงมึงพี่น้องมึง
จะถือกระต่ายอยู่จ้ะ
ถือตัวโน่เนี่ยถือ ถือกระตาเดียวกัน
อ่ะเอาเดี๋ยว
มึงมึงเอาอันนี้ก็ แคบแชะก่อนจะบาด
ว่า ทำไม โอ้หายไปเยอะมาก
อืม เอาเก็บตัวโน่เก็บ
โอ้ยบอกเปอร์
อืม
เมื่อละปั่นกันวันนี้นะ
<coughs> แมน เอาเก็บพี่น้องเก็บ
มันแข็งแกร่ง เก็บ พุ่นเขาเก็บทางนั้นเขาบอกเขามาเก็บของเขาเขากับใครแน่อยู่ได้
อืมใครอยู่ฮะเขาบอกมาเนี่ยจน
เขาก็ถาม
หมู่เดียววะเนี่ยนะ
เออให้ปวกออกบ่ละวะเขาเก็บมันพ้นสามหมู่แล้วมาหักนั่นนี่มันหลาย
อืม
แบบนี้แหละเต็มหมด
หมู่ใหญ่เนาะ อืม ดึงตัวโน่ดึงคอยเก็บเด้อโน่เด้อมันชิมุน
ไอเปิดนะนั่งเฮ็ด
ซุปเปอร์เบิ้ง
ไม่เช้านี่ก็เก็บอยู่แค่เพื่อนก็แห้งกระเต็กแล้วมันนั่งสามสี่ตัว
อืมสามสี่ตัวมานั่ง นี่พี่น้อง
พูดทางคือเขาโปก
อื
เออคือมันก็น้ำมีอยู่นะ
ม ปาดพี่น้องเอ้ย มันธรรมดาได้พี่น้องเอ้ย
นึกว่าสิบ่มา
มาแล้วเราบ้าเขาก็มาแต่อัน
ป้า
เรียบร้อยมีแต่คน
ตัดเอาเนี่ย
เหยียบค่ะ
ซุปเปอร์
ทางด้านเนาะนะ
ด่านนี้
สิไปซ้ายเขาเจ้าวะ
สิ่งขนาดบอก
อืม
เปอแห้งมากแห้ง
ไปหาเห็ดวะ
โอ้ยระบาวเอิญมันไป มันหนังอะไร
ซุปเปอร์มุนหมดแล้ว
โอ้ย
มาพี่ลูกมา
ย่าง
หมานางเฮ็ดพี่น้อง <laughs> เฮ
ไฟกูอยู่
้ย เก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้
ท่านน่ะมา
อืม
เป็นเขามาผู้อื่นนะเขาเก็บแล้ว
อืม
ตานั้นนะจักเราเป็นไพ่กับจักเขา
ผู้ชายป่ะ
ผู้ชายหาเขาอันมาหาคุณจิล้อหรอวะ
อืม อืม นี่พี่น้องเลย โอ้ย ขยาเลยพี่น้องขยาเลย เบิ่งกันแบบยาวๆเด้อพี่น้องเด้อ
ยัง
คลิปนี้เอาเบิ่งยาวๆรถ อืม <laughs> พี่น้องผู้ เดียระดาษอยู่
มีแต่ดอกงาม
มาใช้ผ้าจานเนาะมามาสกิปใส่มา
เอาไปคือมีดนะ
ให้เจนี่เป็นคนอัน งัด
นี่อะไรเฮ็ดให้แน่
ให้
นั่งถาก็บักเปิดบักเฮิงเขาก็เก็บทางนั้นถาเขาก็บกล้าเข้ามา
เอออ่ะเอา
เขาก็นั่งถา โอ้ ทำไมมัน
ปวกเขาดอได้เนาะ
โอ้เทือสุดท้ายนี่นี่จังออกแบบนี้นะ
แม่นบ่
เออ
เอ
มันจะออกเต็ม
อ หลานสาวว่ารอบสุดท้ายแล้วพี่น้องนี่เป็นอันนี้นะ
ออก มันจะออกลายออกลาย
พี่น้องเนี่ย เออคันออกไปนี่ออกสร้างออกล่าเลยมันบ่
เออ
อ่าที่เท่าพี่น้องเอ้ย
ออกมาปีหน้ามัน โอ้ยโหมันแจดก่อน
พี่หนาจังว่ากันไหมมันบ่
เสาตัวคุณเด้อ
อยู่ผูก็มีอีก
เป็นแผลมึงเนาะบ่มีคนเห็น
โอ้ยเมื่อวานนี้มาอยู่ได้มันบ่มันบ่ทันได้นี่
มันพันพ้น
รัก
อย่ามาน้องอย่ามา
โอ้ย
เอาเอา
จิ๊บจิ๊บ
ท่านเจ้าบ่มากันเหลือกระตาแล้วจักสิใส่ใส่เมื่อค่ะวะ ขานย่างไว้ได้เหรอ
<laughs>
เขาก็สิเก็บเบิดซะเนาะ
อ่าเถอะ ระบ้าวยังอัน เอาเพื่องลงให้งัวอย่าตัดหญ้าตัดอันนะเก็บอันนั้นเก็บ เอา
วางโทรหาละสาวเก็บในหมู่หมองผูกมาอื้อนะเพิ่นว่ามื้อแลงสิมาย่างเออมื้อบ่ายสิลงอยู่เพิ่นว่า
อื ม อืม บาดนี้นะดิสร้อนอยู่นี่
ย่างมานี่เพิ่นว่าเต็มอยู่
อืม ต้องเก็บ ปาดพี่น้องเอ้ย มันมาปาดให้ปวกไก่น้อยเนาะ
อืม
พี่ลึกอีหลีพี่น้องเอ้ยจะซีเมนต์จักดอก เป็น
โนพามึงขึ้นแนวนั้นเพื่อสิได้ดอก
หลายๆดอกเลยเนี่ย
หนึ่งเลย
หลายๆร้อยดอกพี่น้องเอ้ยหลายๆดอกแล้วล่ะหลายๆร้อยดอก อืม
พอดีงามอยู่เนาะ
ของร้านเช้าเนี่ยสิซ้ำได้พี่น้องเอ้ยของดูหน่อยจุดติ่มกระตาจุดสวดกระตา
โอ้เต็มเบิดแถวทางหลังนะ
อืม
จนบ่หวาดบ่ไหว อีเอียงอันนี้อะไร
จักหักเนี่ยนะเก็บอ่ะ
ได้เรียกได้ละอัดอยู่
พี่น้องเบิ่งสิไปเบิ่งทางน่ะ กึบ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  ใคร โอ้ยจะมันงามเนาะ โอ้ยสวยอยู่พี่น้องเอ้ย อืม
ไปเปิดออก
อืม
มันแห้งมาก
หึ ดอกใหญ่ปะ
คนไหนมันออกหอดเก็บปลาแหละ
แถวนอกนะ เออ เจ้าพี่น้องเอ้ย แถวนี้บอลตัวเก็บบอลลอยแถวนี้เป็นแปดนะ
เขาโป๊กไว้น้ำไหลเขาเก็บแต่ดอกบานยังเขาเห็น
เออ อุ้ยพี่น้องพี่ อืม ชมกันแบบยาวๆเลยเด้อพี่น้องคลิปนี้เด้อ แบบบ่ต้องตัดออกรถ ปี๊บพี่น้องเอ้ย มันยังสิพ่นอีกได้อนี่เนาะเจนี่ น่ะนู่นระวังเด้อนี่แถวนี้เด้อมันดอกจุ่มเด้อนี่
ดอกจุ่มทางไหน
นี่นี่นี่
เปิดนี่
อืมฝากกดไลค์กดแชร์พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ อืมจะบุจะบิอยู่นี่ ปี๊บ พี่น้อง คักบ่ตัวนู้ ถึกใจบ่บัดนี่
บ่เหลือ
<laughs> เอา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  ฝากเอาตัวนู้นฝากเอา อืมงัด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 ระวังติ่งเด้อ นี่นี่แม่นเบิดเด้อนี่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 แถวนี้ นี่เห็นบ่ แถวติ่งจะละเบิ่งนี่ปาดคอหักบ่เลยนี่ เห็นบ่นี่
ว้าว
น่ะ
คอหัก
น่ะติ่งมาเบิดโว้ย พี่น้องเอ้ย คักตัวน้องคัก ผู้ร้านสาวเปิดออกเลยพี่น้องข้างหน้า อืมปกไว้น้ำได้ป่ะฉัน
มันต้องเฮ็ดนั่น
เนี่ยนะดอกมันมุนนะ นี่พี่น้องเนี่ย
เผื่อเขามาผู้ใหม่มาเขาจะมาเก็บ
ห่วยเขาเก็บทีได้เนี่ย อืมโธ่ เบิ่งคักๆพี่น้องเอ้ย อืม
เห็ดปวกระบาดเลย
เห็ดปวกพี่น้องเห็ดปวก
ระบาดอยู่บ่อยู่บ้านนะเนาะโอ้
นี่ยินละสาวว่าเคยหลาก็ได้ว่าซั่น
มันออก
อ่ะ
เราสุดท้ายห้าโหลด
เออ
สุดท้ายได้กินทำเวลา
อืม พี่น้องเบิ่ง เบิ่งตลาดเช้าอู้ยนี่แม่นเบิ่งเด้อเด้อเด้อเบิ่งคักเด้อแถวนี้เด้อ อืม พี่น้อง
อันนี้งาม
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พี่ป๊อก
อันงามงาม
ปี๊บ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  อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พี่น้อง กดไลค์กดแชร์ออกไปรัวๆมันไม่เห็ดปวกธรรมดาได้พี่น้องเนี่ย
เฮ็ดปวกเฮ็ดปวกเขาเด้อ
เขาเอิ้นว่าเห็ดปวก <laughs> โอ้ยเห็ดปวกธรรมดาได้เนี่ยนะพุ่นทั้งพุ่นกันยังมีพุ่นเก็บทำไม
โหนมากกะตา
ปี๊บพี่น้องเอ้ย มึงเด้อโน่มุนเบิดหน้านี่นะคอยเด้อหัวหน้าเด้อ
หัวเข่าคนนั้นนะ
พึ่งอยู่พึ่ง จีเด็ดจีเด็ด
โมมีคนอนุญาตนะเนาะเข้าไป
ใจเย็นนะโน่เด้อ มันมุนไปได้ฮะ
เมื่อกี้ทำมาที่เมื่อแล้วเขายางมาเบิ่ง
อืม
ตานั้นแน่สิเอา
อืม
เอาไหม ตานะ
เอากระตาปงไว้ฮะให้เออเจนเอาใช่เออ โต้ปงไว้ทั้งเนี่ย อืมเก็บเก็บเก็บพี่น้องเก็บ
เอาเอาพอเลยเด้อ
อืม พ่อละสิให้เขาเก็บไว้ซะให้มันระบาวบ่ลงมาเลยพี่น้องเอ้ย ฮิ ลึกอะไร
ก็สิเอายังไทยคิดว่า
อืม
มันได้อีตาน่ะก็ใส่ไปตอง
พี่พี่ครับเอามาไป เออเออนี่ตั้งตั้งไว้นี่เลยเนี่ย
เพิ่นน่ะคุดเอาคือคุด
โอ้ยคันใหม่คันมือเลยพี่น้องเอ้ยนี่นี่นี่ดอกหนึ่งนี่มานี่ นี่ติ่งไว้อยู่นี่ เอาดอกได้เห็นก็เอาดอกได้บ่เห็นก็บ่เอานี่นี่ดอก
แล้วมันก็พ่น
เออเดี๋ยวพ่นไม้ดอก แทนจะอย่าเหยียบมันเด้อแถวนี้เด้อ
เออ
พี่มาขังเอาพี่ก็ได้ เบียดมาขังเอาพี่มา เออเดี๋ยวดอกมันเห็นบ่
อือบ่เหยียบโอ้ยเชื่อ
ยันตัวเหยียบแล้ว จนนั่งเก็บนอนเก็บเลยพี่น้องเอ้ยหลานสาวเคยนี่ มาพี่น้องมา หลานเขาจนเมื่อยเก็บเลยเนี่ย อืม
เต็มบ่นกกระตามเนาะ
เต็มแน่นอน
เนาะเอาได้
เต็มแน่นอนกระทะแน่นอนไอ้นี่
ตาเจ้าบ่
บ่กระทะตัวโน่
บ่ได้เต็มได้ค่ะ
ของเฮาจากไปใช้ละชาวออกหน้าอันนึง
บ่เฮ็ด เดือด
อืมพี่น้องเอ้ย
ดอกตุ้ยๆน้อยๆเลย
ร้านสาวว่ารอบสุดท้ายของปีพี่น้องเอ้ยเนี่ยคันมันเป็นอย่างนี้นะ
ใช่แล้วมันแรงแล้ว
อืม
มันกระแดงมาดิ
ถือว่าหมดเนาะ เด็กพี่น้อง นี่ทำได้เนี่ยสามดอก
งามอีหลีสิ
ยาวๆเลยพี่น้องเอ้ยเบิ่งน้ำกันยาวๆคลิปนี้บริเมนยังคลิปเก็บให้ปวกล้วนๆเลย
บ่ได้ซื้อมามาปลูกแม่นเด้อเนาะ
แม่นบ่แม่นเฮ็ดซื้อบ่แม่นซื้อเอาซื้อเอามันปวกมาปลูกด้วยเนี่ย เห็ดปวกธรรมชาติพี่น้องเอ้ย ไม่ยังนะเดือนใหญ่ เด้อดอกหน่อยมันเด้อระวังอันนั้นเด้อ
สลาเป็นเด้อ ใช่ใช่
เปิดเถอะเนาะ อลีอโลด้วยเนี่ย
โอ้บักน้องมันจะเครื่องเลยเนาะ ไว
เครื่องกระตาแล้ว พอแห้งนะเธอสิติ่งแค่นี้ก็ไม่ง่ายน้องเอ้ย เอาครับเอา
คือดอกแพงเธอ
ห่วย
ของเฮาหลดได้ชอบเอาเฮ้ยเอาด่าฮะ
มันแดด
ใครแล้วมันแข็งใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาโน้ตเด้อ
เออเขาไป จะได้ชอบเอาเลย เฮียชับเลยชอบดอกนะ
ไปหากับตัวโน่นได้สองดอกหมู่หนึ่งนะ
เฮีย
หมู่หนึ่งน่ะสามดอก ได้หมู่หนึ่งสองดอกครับอินนั่นตัวโน่เฮ็ดเฮีย มันเต้นออกคือกบนะหมอ
มามาแต่รอดเลยบ่ได้เบิ่งยังเลย
โน่ขย้อนทีหากบหา
เออ
เฮ็ดปวกนี้ออก
เฮ็ดปวกเต้นออกแต่กระต้าเอ้ย เจ้าหัวจนเมื่อย เอฟ ซี เขาเจ้าหัวควันตัวโน่เฮ็ดเฮ็ดปวกเฮีย
แห้งหน่อย
มันมันเต้นออกบอดน้องตัวโน่เขาเจ้าอ่ะ ป้าพี่น้องเอ้ยเป็นแผ่นบ่ ผู้หามลอดลอดออกข้างนอกผู้หาม ลอดเอาลอดออกลอดออกเจ้าตัวน้อยนะ ลอดออกได้บ่
เออเหงากกบกนะเนาะจักว่ามันลามไปบ่จัก
หักเคยได้บ่แต่เก่า
บ่ห้ามบ่ได้เข้าไปจักเทื่อดอกมันเข้ายาก
เออ ลอดครับลอดครับมั้ง อืม ถ้าหลานสาวบ่มาเห็นไว้นี่ก็บ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ย สิบ่ทันเขาเจ้าได้นี่
ในแคมป์เฮือนน่ะก็ออกหลายเติบ
มันจะสิมา
อืม
หอนแม่หลายเติบ
เจ๊เจ๊เจ๊กูขับทุก
เอา บ่ค่าดอกเลย
นะ ใช่ภาพประสบการณ์มา
อืม คอยสะนะครับคอยสะเด้อ นี่เอาตัวนี้ก่อนเนี่ยตัวหนาไอ้เจน เออค่อยค่อยค่อยมันสิแตกมันบานหมดเลยนะหันเห็นบ่นะ ดอกหลุมเลยดอกนึง
บ่เห็น
โอ้จุ่มนี่ดอกใหญ่แน่เนาะ
ข้างนอกน่ะดอกใหญ่
คอยเด้อตัวน้องคอยเด้อ
อย่าลืมเหงา
โอ้ยจะมันจุบก็ลงเลิกเถอะเด้อ <laughs> มุนเบิดดอกเห็ด
ของคุ้มสา โอ้โต
เขี่ยกับคุ้มตาตัวเองแล้วพอแห้งเนาะ
ใช่ไหม
ฮีพี่น้องเอ้ยผม งามๆเลย
โอ้
ปาดเถอะ
แข็งๆเลยเอาอะไร
อ๋อใช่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 อันเบิร์ดเดอร์เนี่ยเดี๋ยวอันเบิร์ดเดอร์เนี่ย
บ่มีแห้งเลยเดี๋ยวนี้ก็ได้
คอยจิ้มเอาคอยจิ้มเอา
ดอกเพื่อนบ่อยากเอาเด้
มันบ่เปื่อยดอกมัน
อืม
ฝนบ่ตกฝน
คักอีหลีโอ้
ฝนตกน่ะ เปื่อย
คือของเฮาน่ะ
ชม
โอ้
โชมิลีนี่
ยเอา
อืม คอยเอาฮะ
อันนี้รถคักก็ดอก
นี่เด้อเด้อเนี่ยดอกน้อยๆมันเนี่ย
เออๆ
ขางๆมันนะ
ปีกายนี่บ่ได้ออก
ดึงบ่ขึ้นใช่ไหม
ออกคือหมองปุ๊บข้างหลัง
อืม
ปีนี้เป็น
เอาไม้เอาเอาผ้าจิ้มนี่ดิล่ะมันบ่ขึ้นได้นะ บ่ได้ตีนมันยาวใช่ไหมนี่ดอกน้อยนะ
อืม
หาย ตัวนี้มันขึ้นมาบ่ได้
เอา เด้นตีนมันนะ เห็นปะ นี่นี่นี่ นี่นี่นี่ นี่ เฮ้ยไปเบิ่งเงากกบกอีกแล้ว
โน่กกบกนี่
ก็เดี๋ยวเห็ดผู้ออกไปซะ
ยิน
สะเบิ่งน้ำเด้อ สะเบิ่งคักสะเบิ่งคัก นี่วะ นี่บ่ อืมไปน้องเลย พวมมวนพวมมวน เบิดซะ หลานสาวจงไว้ให้เก็บเด้อพี่น้องเอ้ย หลานสาวมาสะเห็น เบิดเธอ
อีตาอันนี้เราเก็บเลยนะท้องบอก
ใช้แบบนี้
พูนเด่น
เออ
หลายหนึ่ง
เอามันลามออกแถวนี้ได้บ่ออกป่ะสินี่
โอ้โหเราบ่เคยเก็บ
บ่บ่เคยลามมาบ่ มึงมึงมาเบิ่งขางของเราเก็บนี่นี่หมกเขาเจ้าเก็บเสานี่ว่าซั่น เจนนี่ว่าพี่น้องเอ้ยนี่ อืม
เข้าบ่ได้เคลียร์เนาะทางมันมองทาง
อืม เจ้าเขาเจ้าเอาบ่เบิดบ่จัก น่ะดอกมันแตกดอกง่ายเด้อเจน
อืมเห็นเราอันจิ้มมีแต่จุ่มยังไง
ดอกง่ายเลย สะมึงได้เนาะ เข็มเรือเขาเจ้าเอา ยังอยู่ได้ยังยังอยู่ได้นี่ ดอกนึง โอ้พี่โน่พี่ หลานสาวแกง งามนะ อืมคอยสะเด้อ นี่เห็นบ่นี่ สองสามจุ่มปุ่นนี่ แม่น ปีหน้าผู้ใดสิได้เก็บบัดนี้นะ ปีนี้นะเบิดเท่านี้ได้เนี่ย ปิดเทอมเลยได้เนี่ยนี่ดอกนึง เห็นบ่ อืม คักอะไรพี่น้องเอ้ย ถ้าจะเก็บเห็ดปวกปีนี้ว่าทันซะ รอบนี้แหละมวนกูโม่พี่น้องเอ้ย ปิดแผ่นว่าไม่เห็ดปวกกันน้อยเอาโลด คือมันนะกระแตเอาเจนก็ได้ เอาสิมาสะเบิ่งทางนี้ เถื่อมันลามมา ว้าโธ่พี่น้องเอ้ย มึงกันยาวๆมึงกันยาวๆ ใจนะพวก เชื่อเอาไอ้เจนระวังมันเหี่ยอีกเด้อ
อืม
โอ้ยคิดถึงหรือคิดผิดเด้พี่น้องเอ้ยสิให้โตโน่อัน
รอด
ถือกระตาเต็มเลย
รอดช่ำนี่เลย
<laughs> เนาะ เนาะ เฮาคิดผิดหรือคิดเตึกให้โตนพายอันถือกระตาเฮ็ดปวกอันกระตาตัวเต็มๆนะขนาดสองดอกยังเหี่ยได้เดี๋ยวนี้ <laughs> เอามามามาเอาเอาเอาตัวนี้
เครื่องกระต้าเราแล้วเห็ดเนี่ย้
เอาตัวนี้เอาตัวนี <laughs> เขาจะถือตัวมันเต็มนี่
ยักแล้วตัวนี้
โอ้ย
ยักแล้วไม่รอด
ขนาดสองดอกก็ยังเหี่ยไปหลายดอกนี่มันแห้งจิความเหี่ยหมดแล้ว มุนหมดแล้วคะแนนนี่นะพี่น้องเอ้ย อย่างละเฮ็ดสองดอกก็ยังเหี่ยคือเบิ้งกระตาบักใหญ่ <laughs> โอ้ยว่าไอ้หัวเลยเนาะพี่น้องเอ้ย
คือบอกว่า
หายไปละ
ลบอยู่ทางไหนว่าอยากกินน้ำ
โอเคพี่น้องเนาะเอาลักทีนี้เอาไว้สำนีก่อนพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวจะพากันหาอีกสักก่อน ปาดโธ่พี่น้องเอ้ย เกินคำบรรยายพี่น้องเนาะ ใช้เบิ้งของตัวโน้น
ปาดเต้า
โอ้
เครื่องก้นบุเว้นเครื่อง
อืม เครื่องกระตาพี่น้องเอ้ยตัวโน่ก็ได้ ขอบคุณขอบคุณหลายๆพี่น้องปกไปสุขทุกคนขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์พี่น้องเนาะ พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้สบายดีมันมันมันพี่น้องเอ้ย